วันนี้เรามาอยู่กับรายการ DNA TV อีกแล้วนะเพื่อการลงแรงสามคนจากตาจากคลิปที่แล้วอีกแล้ว เราจะมากดแรงต่อแต่ตานี้ที่ผมจะทำการหยิบ mage ไม่ก็ carry ไม่ก็ป่าถ้าได้นะ อันนี้แล้วแต่เพราะมันอยู่ที่วนเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขากันต่อเลย ตึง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  ตึงตึง ตึงมามากดเลยนะกดเลยนะ
ว่าไปมันก็ร้อนเหมือนกันแหละ โคตรร้อน
ครับ ตอนนี้ของครับ มันต้องเรื่องกันครับผม
รู้ไหม
ตอนนี้ของไม่
แน่นอน
นี่ต้องคิดที่ไม่อยากให้ตัวนี้หลุดว่ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ก็นะ
คลิปสิ
ซิป
เอออิกกี้ไปไป ถ้ามันไม่หยิบเดี๋ยวพี่
ไอ้ที่ปล่อยไฟ
เออเดี๋ยวรู้
ระเบิด
อ่าหยิบ
นั่นไงมันยิง
เออพี่ไม่ได้จะบอกนะรู้ไหมอิกกี้แพ้เลย
แค่แหละ
นี่ไง
มาช่า
มึงตายแน่ มึงตายแน่ ซานิดออฟเหรอ อืมอร่อยแน่
หลับ
เฮ้ยเม็ดม่วง
ตอนนี้ออฟ
ใช่
นี่
อ้าวเฮ้ยเน็ตเป็นไรเนี่ย
สวย
เน็ตหน่วงแป๊บนึง อ้าว แล้วอิกกี้ฝั่งมันหายไปไหนแล้ววะ เอ้ยเน็ตพี่เป็นไรเนี่ย อีเน็ตหน่วงฉี่หรือว่า
ไม่ใช่ยัง
ออกของโลม ลืม เอ้าเดี๋ยวมึง
ขอโทษ
เดี๋ยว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  เฮ้ยเข้าใจผิดหรือเปล่า แกต้องเป็นคนออกนะเว้ยอยู่ carry อ่ะ ชิบหาย เจอโลมเป็นไหมเนี่ย เจอโลมเล่นเป็นไหมเนี่ย อย่างกับจะสู้ได้อ่ะมาดิโป๊กสู้ไหมล่ะ ดูดเลือดอ่ะ ไม่เหรอ ไม่เหรอ ไม่เหรอดูดเลือดได้อ่ะ
ไอ้ตอนนี้ไปกลาง
คิกแหนกมาคิกแหนก
ไปที่ฟาร์มไปเหมือนกันนะเนี่ย ชอบมากเลยดู
มาดิ จะไปพี่ต้องกลัว
ไม่
ไม่ต้องกลัว แบบเลือดเยอะกว่าแทงอีกมึงเนี่ย สำหรับใครที่มือว่างกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วกดติดตามนะครับถ้าเกิดใครหลงก็มาดู นี่ทำไมมันกระากจังวะ มันก็ได้มากแค่นี้ ก็คุณมึงไม่เล่นออกขอแล้ว บูมจะเข้าไหมบูมพี่มีโกลเพราะพี่มีทุกอย่างอะ ถ้ามันจะเข้ามันก็ต้องเจอพี่
ชอบ
ลาออกพอแล้ว
ไหน
ทำไมหรอ
ดูไหน
ก็ ก็ก็เก่งอะ มาเลย
มานั่น
ไปตัดไปตัดได้ตัดไปตัดได้ตัดไปตัดได้ตัดไป ดูโป๊กได้ฟรีเหรอวะ อ๋อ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  ลงนี่ก็ตายดิ
ไม่ทันสกิล
แค่ยืนกันหน้าป้อมขนาดนี้มัน เหมือนไม่กลัวตายกันแล้ว ก็มาดิ ก็มาดิอีกที มาเลยดิ
ปืนครับ
ซานิดนะซานิด ไงซานิดไปไปแย่งกันนี่ฟาร์มมันนะ เฮ้ยกลับมาเคลียร์เวฟแป๊บเดียวหายหมดเลย บูมเข้าไปสัตว์ซัดบนดิ เดี๋ยวพี่ตามไป เข้าไปเข้าไปอันตีใส่เลย เฮ้ยอย่ากลัวน้องชาย
ได้
โอ้ยนิดเดียวปะโถ โดนสตัน เดี๋ยวใส่ก็ใส่เลยบูม ใส่แม่งเลย โหอันติ สุดยอดน้องกู มีโกดวอล์กอยู่หนีได้พี่ไม่ต้องกลัว ก็ยังไม่ได้เสี่ยง
สกิลไม่หนีครับ
รออันติอยู่ อ้าวอยู่นะ อันติมาเลย รออยู่เนี่ยเลื่อนติมาสิ จะได้เปลืองสล็อตสักที โอ้ยเฮียอันติคนละทางกันเลย อ๋อคือกลัวจะ เบิร์ดปันนั่นเลยเนาะ บูมถอยพี่สโลว์ไว้แล้ว เดี๋ยวพี่ตายให้ก็ได้ถอยไปถอยอยู่ เคได้เลือดออกคืน ต้องตัดเลือดซะแล้ว ปะ มันเปิดมังกรแล้วนะบูมอย่าเพิ่งเสียพันนิดเหรอ กลางพี่ก็แตก น่าเบื่อจังเลยกลางแตกแล้ว
ยี่
เอาคืนแล้วนะมั้งเนาะ เอากลาง
ยี่ไป
แรงจัง โหยังกับทุกกูตายในคอมโบเดียวอ่ะไอ้เหี้ย เนาะ กูไม่มีโค้ดวอล์กไง เอ้ยแล้วแครี่อยู่ไหนของมันวะ ไม่ได้อีกนะ
เฮ้ยย้อนมาพูด
เม็ดม่วงไม่ ไม่แม่นได้ไงอ่ะ เอ้ยไดดิใครก็ได้กูเริ่มรำคาญละ เนี่ย อ๋อสวยดีอย่างเงี้ย
โอ้ย เอ้ย
ถ้าป้อม
ด้วย
เฮ้ยแวนเนลซิ่ง จอมหลอยบ้านเอ้ย
นะ
จอมหลอยบ้าน อืม
ดัก ว่า
เอ๊ะ เอ้ยอย่าเพิ่งเข้าไป โอ้ยเฮียป้าเจ้ากูได้ปะนั่น เอานะ เอากูได้จังเลย ก็ตายอ่ะนะ ยิ่งยื้อยิ่งเสียเปรียบชัดๆเห็นได้ชัดเลยว่ายิ่งยื้อยิ่งเสียเปรียบ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสอง
ไม่ได้ กี้กี้ตายกี้ตาย ถอยถอยถอย ไม่ได้ไม่ได้ถอยเลย ดูคลิปล่างเคลียร์เว็บล่างกับเว็บบน
เงินเงินมันกับเงินเราต่างแค่พันเดียวเอง ย้อนโดนฆ่า ถ้าเก็บสารนี้ได้ก็เก็บไปเลย เคลียร์แผงของ
บ๊ายบาย เลือดโลโล
ไม่ต้องล้น มาดิอีกกี้ยังเก่งอ่ะ มาดิมึงคิดว่าเอาลงลงไหมล่ะ
อันนี้ตอนนี้ไปตอนนี้ไปเอานอนตอนนี้ไปอ่ะ
ชื่อยืนนานจังนะ จบบ้านเลย ไม่ต้องกลับแล้วบูม จบบ้านกัน ไม่ต้องกลัวนะ คิกแน็ก เล่นมันเลย บูมตีป้อมอย่างเดียวเลย โฟกัสป้อม โฟกัสป้อม ห้ามโฟกัสอย่างอื่น ห้ามโฟกัสคนนะตอนเนี้ย โฟกัสป้อมอย่างเดียวนะ อย่าโฟกัสคน อย่าโฟกัสคน ไอ้บูมไปไหน น้องกู เอ้ย
ได้แหละ
เอ้ย อืม กิ้งกือหลังน้องมาจ้าคนนี้
มันคือการลงแทงที่สุดยอดมาก
แม่งเอาไม่ลงนะเนี่ย แต่ละตัวคือแบบเอาลงยากมากอะมาจ้า ครับครับ โอเคงั้น เฮ้ยจัง ฉันจะปิดคลิปฉัน ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดกด subscribe กดกระดิ่ง และกดแจ้งเตือนด้วยนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ไปแล้วบายแล้ว เดี๋ยวไปตัดต่อ บาย ไอ้นี่ก็เชิญจังเลย